สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่ที่หน้าหลักของเว็บตูนนะคะ วันนี้คือเป็นช่วงของ Producer Pick นะคะ มาใหม่ เขาเปิดใหม่เป็นหัวข้อใหม่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊บจะมาสอนลงนะคะ แล้วก็กิ๊บจะลงเรื่องเดิมนะคะ แต่ว่าแค่ลงใหม่ เพราะว่าเวลาเข้าร่วมเนี่ยมันต้องลงใหม่เลยนะคะ ถึงจะเข้าร่วมได้ กิ๊บก็เลยต้องลบอันเก่าก่อนนะคะ โปรเจกต์ใหม่นะคะ มีชื่อว่าโรงเรียนนี้มีรัก ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์การ์ตูนของกิ๊บมาก เดี๋ยวเรามาดูผู้เข้าร่วมกันก่อนนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะ นี่นะคะมันจะมีสองหน้า ก็ตอนนี้คนเข้าร่วมยังไม่เยอะมากนะคะ ใครอยากแข่งขันก็มาลงกันได้สำหรับใครที่จะเข้ามาอ่านนะคะ ก็ดูในมือถือได้ แต่ว่าถ้าจะเข้าร่วมเนี่ย ต้องใช้คอมเท่านั้นนะคะ ระยะเวลาเข้าร่วมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนา 2022 ถึงวันที่ 29 พฤษภานะคะ เวลา 5 ทุ่ม 59 ประกาศผลประกาศผู้ได้รับคัดเลือกในวันที่ 4 มิถุนายน 2022 นะคะ วิธีเข้าร่วมกดปุ่มเข้าร่วมเลย แล้วก็รางวัลก็จะเป็นโอกาสเดบิวต์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแวะมาอ่านรายละเอียดหน่อย ลงตอนใหม่อย่างน้อย 3 ตอน ก็คือลงให้ทันนะคะ แต่ว่าจะลง 4-5 ตอนก็ได้นะคะ ผู้ติดตามเว็บตูนมากกว่า 100 คนนะคะ แล้วก็มีเข้าร่วมอ่านมากกว่า 20,000 ครั้ง มีเนื้อหาตรงกับหัวข้อ School Romance นะคะ โรงเรียนนี้มีรักนะคะ ของกิ๊กก็น่าจะพอได้อยู่นะ <laughs> คือพล็อตนี้กิ๊กเขียนไว้นานแล้วนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะสอนเข้าร่วมนะคะ กดที่ปุ่มเข้าร่วมเลย มันจะมีปุ่มขึ้นแบบนี้โดยเฉพาะในคอมเท่านั้นนะคะ ปกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดก่อน ขนาดให้ใหญ่กว่า 1080 คูณ 1080 นะคะ รูปภาพไม่เกิน 500 KB คือถ้าเกินกว่านั้นมันจะลงไม่ได้นะ นี่นะคะ ก็เข้าไปวิธีดูนะ วิธีดูว่ามันเกินไหม นี่นะคะ รูปนี้จะเกินนะคะ 796 แต่เขาให้ลงไม่เกิน 500 นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น 317 KB คือลงได้นะคะ อันนี้เป็นปกใหม่ที่กิ๊บวาดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะลง speed paint ใน YouTube อยู่นะคะ ปกแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดก่อน ขนาดต้องใหญ่กว่า 1080 คูณ 1920 นะคะ รูปภาพไม่เกิน 700 KB นะคะ เราไปดูขนาดของภาพนะคะ โอ้ อันนี้ 3 เมกเลยนะ สักครู่นะคะ กิ๊บลืมเซฟมา อันนี้คือวิธีเซฟนะคะ กำหนดขนาด กิ๊บลงคลิปสอนไปแล้วนะคะ ใครที่ลงไม่ได้นะคะ ขนาดเกินก็สามารถเข้าไปดูของกิ๊บได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ คลิปนั้น โอเคนะคะ ได้รูปมาแล้ว ก็กดลงไปเลย นี่นะคะขนาดพอดีละ อ้าว ภาพไม่ใหญ่นะคะ ภาพใหญ่ไม่พอนะคะ ต้องไปปรับ ดูตามกิ๊บเลยนะคะ กด new ไปดูขนาดก่อนนะคะ 1080 คูณ 1920 พิมพ์ไปเลยนะคะ เลือกเป็น custom ก่อน โอเคนะคะ หน่วยจะเป็นพิกเซลนะคะ ก็พิมพ์เลย โอเค ขนาดมันก็จะเหลือ 3.93 นะ โอเค เลื่อนภาพออกมานะคะ แล้วก็ Ctrl T นี่นะคะ กดชิปไว้ กดชิปไว้ด้วยนะ เดี๋ยวภาพมันจะเบี้ยว โอเค แล้วก็จัดให้มันพอดีกับช่องนะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถทำตามได้นะคะ อันนี้คือวิธีแก้นะ ภาพมันก็มีกำหนดอะเนาะ แบบกำหนดให้ขนาดภาพเท่านี้เท่านี้ ใครไม่ผ่านก็ให้วาดใหม่หรือไม่ก็ปรับขนาดนะคะ โอเค เดี๋ยวกี้ขอปรับก่อน มันเล็กไปอะ มันมีขอบขาวด้วย เอาใหม่ เอาใหม่ อย่าลืมกดชิปนะทุกคน ไม่งั้นภาพเบี้ยวนะ โอเค กดเซฟนะคะ กดเซฟ แล้วก็เลือกแฟ้ม JPEG นะคะ เป็นไฟล์ JPEG แล้วก็เปลี่ยนชื่อ บันทึก โอเคไป นี่นะคะ ดูขนาดด้วยว่ามันเท่าไหร่ ได้ ห้ามเกินเท่าไหร่นะ 700 โอเค อันนี้เกิน อันนี้ 500 โอเค พอ แล้วก็เอามาลงได้เลย คลิปนี้มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะคะ ต่อมาให้เลือกประเภทนะคะ เป็นโรแมนต์ แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะเป็นแนวไหน แต่ว่าต้องโรแมนต์ไว้ก่อนนะคะ แบบต้องมีความรักในโรงเรียนอะไรประมาณนี้ ชื่อซีรีส์ก็ Ability War นะคะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ลบลงใหม่ 3 รอบแล้วนะ EP 1 เนี่ย กิฟกำลังตัดเส้นอยู่นะ รอแป๊บหนึ่ง คือร่างไปประมาณ 80 ช่องอะ 89 ช่องเลยอะ คือมันยาวมาก แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนอ่านอย่างอิ่มเอมนะคะ สมกับที่รอคอยมานาน <laughs> ว่าจะนั่งทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาลงคลิป แต่ว่ากลัวแบบคนมันจะเข้าร่วมเยอะไง ก็กลัวจะไม่ทันนะคะ ก็เลย มาลงก่อน ทำคลิปสอนด้วย เพราะว่าช่วงนี้ ยอดวิวคลิปเก่าอะที่มันเป็นโปรเจกต์ โปรดิวเซอร์เหมือนกันอะ เป็นของอันก่อนนะ ก็คือแบบยอดวิวขึ้น ผู้ติดตามก็ขึ้นแบบกิ๊บก็เลยคิดว่าเออทำคลิปแบบนี้ดีกว่า จะได้แบบได้คนดูด้วย ได้คนอ่านด้วย <laughs> ควบสองนะ โอเค ก็ลงตอนไปนะคะ กิ๊บสอนมา2คลิปแล้วนะคะ ก็เลยขอไม่อธิบายนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มาสอนเข้าร่วมเฉยๆแบบ ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะคะ ถ้าอยากรู้วิธีการลงแบบละเอียดนะคะ ให้ไปดูคลิปเก่านะคะ โอเคนะคะ เลือกรูป อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบทนำอยู่นะคะ ยังไม่มีตอนที่1ออกมา ก็น่าจะได้อ่านเร็วๆนี้นะคะ ก่อนสิ้นเดือนแน่นอน มัน 80 ช่องอะเนาะ ก็คือวาดเยอะมาก เขียนจากผู้เขียนนะคะ อันนี้ก็จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าลงใหม่ อันเก่าคิดจะลบไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนมาเพิ่มเนื้อหานิดนึงนะ ก็ลง เหลือลงรูปภาพประกอบแล้วก็ชื่อเรื่องนะคะ แล้วก็แนะนำช่องทางการติดตามอะไรแบบนี้ ช่องทางการติดตามเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บจะไปวาดใหม่ ขอใช้อันเก่าไปก่อนนะคะ <laughs> ขี้เกียจ ตอนนี้ขอทำตอนที่1ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยไปไล่ทำอย่างอื่นนะคะ ขนาด Character Sheet เนี่ยกิ๊บเพิ่งวาดได้แค่2อันเองอะ ก็อันอื่นช่างมันไปก่อน ขอวาด EP 1ลงก่อน นะคะลง กิ๊บจะลง ปกภาพเก่าไว้นะคะ ปกยาวภาพเก่าอะ อยู่ไหนวะ เซฟไว้ในดาวน์โหลดมั้ง นี่ไง อันนี้จะเป็นภาพเก่านะคะ แต่กิ๊บรู้สึกว่า กิ๊บวาดใหม่ใช่ไหม กิ๊บวาดปกยาวใหม่ แล้วมันรู้สึกว่าปกเก่ามันสวยกว่า <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไร ปกใหม่นี่แหละ วาดไหนๆก็วาดมาแล้วนะคะ ลงหน่อย โอเคนะคะ ดูพรีวิวบนโมบายนี่นะคะ กิ๊บไปแก้มานะ มันมีอันนึงที่มันเป็นขอบสีฟ้ากิ๊บขัดตากิ๊บก็เลยไปแก้มา นี่นะคะ นี่เป็นรูปเก่า อันนี้ปกยาวรูปใหม่ รู้สึกมันแย่ลงหรือมันดีขึ้นก็ไม่รู้นะ แต่ก็พอใจอยู่ระดับหนึ่ง แต่ชอบอันเก่ามากกว่านะ โอเคนะคะ กิ๊บจะไม่ลงทันทีนะ ใครจะลงก็ลงทันทีไปเลยนะคะ กำหนดเวลากิ๊บจะกำหนดเป็นเวลาเที่ยงคืนตรงนะคะ ของวันที่ 26 น่าจะ 26 00 หรือ 25 วะ 25 ปะ อ๋อ ไม่ได้ 26 เพราะว่ามันเป็นวันใหม่อะเนาะ เผยแพร่ตอน โอเคนะคะ ไปรออ่านตอนเที่ยงคืนนะคะ <laughs> กิ๊บก็จะลงคลิปนี้พร้อมกับลงเว็บตูนนะคะ ไปอ่านกันได้นะคะ มีแค่บทนำเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวรอ EP 1 ก่อน เอาภาพแวะมาฝากนะคะ คืออันนี้คือตอนทั้งหมดที่ร่างไว้นะคะ 89 ช่องจุกๆเลยจ้า คลิปร่างในแท็บเล็ตนะคะ ตอนแรกว่าจะร่างในคอมแหละ แต่ว่ามันรู้สึกแบบไม่สะดวกนะคะ ต้องมานั่งหน้าคอมแล้วก็ร่างไปด้วย ก็เลยคิดว่าอยากร่างในห้องบ้างก็เลยร่างในแท็บเล็ตนะคะ นี่ก็คือเยอะมากนะคะ ลงในเว็บเพจนะคะ สามารถไปติดตามก็ได้นะคะ เสียงง่วงมากแล้วนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ